โอ้ย อิ่มเว้ย เอ้า นี่รถบักผู้พันนี่หว่า มันมาหยังวะทีนึง โอ้ย ซอยจุแซ่บเว้ย โอ้ย เนาะ บาดนี้ซอยจุเฮ็ดเส้นกูละมั้ง หยังวะ ปลานี่เหรอวะ โอ้ย
มีบ่หนูแถวนี้วะ แหมวะ หาเมียก็ได้ มีด่านหนูบ่นี่วะ มันสิถืกบ่เนาะ หนูใหญ่เด้อดิ เดี๋ยวปลาไผสมัครหนูใหญ่ สักจึกเฉลยจึก โอ้ ต้องไปเฮ็ดอีกคันหนึ่ง
เอ้ย กินหนักเถอะวะ โอ้ย มันเก่งใส่เนาะ
ต้องหาอีกคันหนึ่ง สองคันใส่กันเลย ซั่นมันสิบ่หมาน ต้องสองคันขึ้น คันเดียวหนูสิบ่เข้า ใส่ลัดหน้าลัดหลังเลยหนูนี่ หนูซุมื้อนี่มันฉลาด หนูซุมื้อนี่มันฉลาดไอ้หนูซุมื้อนี่มันหลัก มันเห็น พอจะเห็นม่วงอันหนึ่ง มันจะแล่นใส่อันหนึ่งโลด หนูหวายวะตัวนี้วะ หนูร่องขาววะ ต้องใส่อีกลำหนึ่ง สองลำ เอ๊ะ ไม้ไผ่ เฮ็ดอีกลำน้อยลำใหญ่หนึ่ง สองลำพอดีเลย เฮ็ดอีกลำหนึ่ง สองอันพอดี
ไคแน่เว้ย นั่นไหม
ข้อยไปหาอันด่านหนูมา
ไปหาหนู
เห็นด่านใหญ่
ใส่บ่วงหนู
โอ้ย
โอ้ย กูก็ว่าบ่วงไอ้หมูป่าพุ้นละซ้ำนี่แหม
หมูป่าไง หนูนาของใหญ่
โอ้ย โอ้ ประเทศไทย
คิดว่าหลางเดียวคือสิบ่พอ หาอีกสองหลางนะ ข้อยก็เลยย่างเลาะหาด่านหนูมา
โอ้ย กูคันเด้
มาไส
เอ้ย กูมาก็หามึงนี่แหละกู
เฮ้ย มีแนวฝากแนวต้อนเนาะ เป็นหยังคือลูบท้องแท้
โอ้ย สัตว์ซอยจุมาว่าหั่นแหม
กินซอยจุ มีซอยจุมาบอกลูกน้องเนาะ ก็แตกเป็นแต่ผู้เดียวเนาะ
กินแล้ว
มาฝากลูกน้องลูกน้องได้ไหมซอยจุ
เลยแวะมาหา
ข้อยบ่ได้เคยกินจักเทื่อซอยจุนะ แม่นหยัง
หาแนวแคะเนี่ยมันติดแข้วติดหยังนี่แหม
นี่ อุ้ย นี่แหละผู้เฒ่ามันสิยาก กินข้าวกินน้ำแล้วนี่ แข้วมันห่าง เอาไม้ใหญ่อยู่บ่
ว่ามันสิใหญ่ส่ำใด แต่ซอกแข้วน้อยๆ มันเกลี้ยงอยู่แหม
เออ มาแล้ว กินข้าวกินน้ำบ่ชวนลูกน้อง ยากหาตอกจิ้มแข้วอีก เทื่อหน้าก็มีลาบก้อยซอยจุมาปั่นกันได้ไหม เอาแหลมอยู่บ่ เอา จิ้มแข้วแล้วไปจิ้มหอยต่อก็ได้
เออ
เด้อ เฮ็ดไม้จิ้มแข้วก็ได้
มันคือเหม็นๆ เนี่ยวะ มึงเก็บมาแต่ไหนนี่
เก็บมาจากข้างทางน่ะ ไม้เอาหั่นนี่ ไป
ข้างทาง
อันเดียวบ่พอ ก็เลยสิไปเฮ็ดหม่วงอีกอันนึงนี่
เก็บมาจากข้างทางเลย
แม่นข้างทางนี่นะ
ป่าไผ่อะ
สงสัยงัวเหยียบมั้งหั่นน่ะ
งัวเหยียบ
เออ งัวพญาน้องคนมาหั่นน่ะ มันเหยียบขี้งัว เป็นหยังดอก เป็นหยังดอก ขี้งัว ขี้แพะกินเนาะ
โอ้ย
แพะรถจะเป็นหยัง ขี้งัวซื่อๆ มันเหม็นมานั่นแต่ไม้นี่นะ โอ้ ภาษางัวเหยียบซื่อๆ มันบ่ได้เป็นเฮ็ดหยังให้เหม็นปานนั้นดอก เป็นไง ไม้เหม็น
ไม่เหม็น เอาเสื้อบ่ เอาดมมึงดูด่ะ
เหม็นแต่วะ ขี้งัวนี่คือเหม็นแท้
มึงก็เก็บมาทุกที่ทุกแดนมาให้กูเว้ย
แม่นบ่จ้า ไม้ขี้งัวดิ
ดม โอ้ย น้องมาคุ้นแท้ไม้ตัวนี้แหม
ไม้หยัง
จักแล้ว ถิ่มไป
ถิ่มดิ
อ่ะ เก็บกลางข้างกอไผ่น่ะ
เก็บข้างกอไผ่
เออ ไป เอาไป ไปไกลกู
เป็นหยัง งัวเหยียบไปซื่อ
เออ เอาไปโอ้ย
งัวซื่อ